วันนี้เสนอตอนจุดจบของอุลตร้าแมนยามอาทิตย์อัสดง
โอ้น่าสนใจนะไม่รู้มีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปเขียนรายงานแน่มันดาวอะไรแน่
หน้านี้ก็ดีดีดูสิเห็นไหม
มาวันนี้ได้ความรู้มากเลยนะครับ
อืม ผมก็หวังว่าพวกเด็กๆจะสนใจเรื่องอวกาศแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ขึ้นบ้างก็ยังดีเหมือนกันนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับเอาละทุกคนขอบคุณสิ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ลาก่อนนะ
แล้วกันค่ะ
อ้าวกลับกันได้แล้ว
ลาก่อน
ดีจังเลยนะสวยจังเลย
โอ้ อันนี้ก็สวยอ่ะ
ดีเลยดีจริงๆ
เขียนรายงานอันนี้ก็ดีอ่ะ
อืม การที่เราจะบรรลุเป้าหมายได้อุลตร้าแมน จึงเป็นอุปสรรคสำคัญ เพื่อที่จะกำจัดอุลตร้าแมนจึงจำเป็นต้องศึกษาอาวุธของมัน และเพื่อรู้ถึงความสามารถนั้น จึงต้องเลือกสัตว์ประหลาดที่ดีที่สุดออกมา
ครับ ไปทำงานต่อ
หืม ซีกอรัสเหรอ เบมสตาร์เหรอ ตอนนี้โกฮิเดกิอยู่ไหน
ครับ
ดูสิ อุลตร้าแมน ก็มีความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์ โกฮิเดกินะ ถึงเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่ ถึงเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ก็ไม่เชิงเหมือนกัน เจ้านี่มันแปลกมาก
นี่ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
นี่ของพี่ค่ะ
อืม
ไม่ได้ดื่มกาแฟฝีมือคุณอาคีนานแล้วนะฮะ
แสดงว่าเราห่างเหินกันยังไงล่ะ เพราะคุณโกน่ะเย็นชาเหลือเกิน
เปล่านะเพราะเกิดเรื่องบ่อยอ่ะ วันนี้ผมก็มาทำงานเหมือนกัน
นี่เป็นไงคะ stabilizer ที่พี่คิดค้นขึ้น
อืม
อืม
ถ้ามีนี่ขับเร็วถึงสองร้อยกิโลเมตรรถก็ไม่ส่ายต้องยกความดีคุณสกตะนะฮะ
ผมเองก็ดีใจนะที่ผลงานใช้กับรถของแมทได้ เมื่อใช้เครื่องนี้แล้วเนี่ย ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ด้วย
ลองเครื่องดีกว่าครับ
อืม
นี่ให้ฉันนั่งด้วยคนสิ
ไม่ได้ที่เป็นงานของแมทนะ
แต่ก็แค่ลองเครื่องนี่นา
อาคิ ตอนนี้โกก็ทำงานอยู่นะ อย่าทำอะไรตามใจตัวเองสิ
ค่ะ
พอดีตอนปีใหม่ผมหยุดยาว เตรียมขัดสกีไว้ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
อือ ผมเคยโกหกคุณหรือยังไงกันน่ะ
ว้าวยอดไปเลยค่ะได้เล่นสกีกับคุณโกแบบนี้ฉันดีใจจังเลยอย่าลืมนะคะรู้ไหม
อืม
<laughs> ดีใจจังเลย
อืม ฮะ
โอ้ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร มันขาดอยู่ก่อนแล้วนะฮะ
ฉันจะไปเปลี่ยนให้ดีไหมคะ
อาคิดจังเหรอ
ให้ฉันจัดการเถอะค่ะฉันจะเลือกเส้นที่ดีที่สุดเลยล่ะ
งั้นรบกวนด้วยนะ ฮะ ครับโกพูด
วันนี้ตอนบ่ายมีงานพิเศษค่ะ ถ้าเสร็จแล้วขอให้กลับฐานโดยด่วนนะคะ
ครับผม
โอ้โหแค่หยดเดียว ก็ระเบิดเรือได้เลยเหรอครับเนี่ย
เออใช่ มันแรงกว่าผงไนโตรถึง หกพัน เท่า เพียงแค่นี้ก็ระเบิดภูเขาไฟฟูจิได้แล้ว
โอ้โหยอดจริงๆตั้งชื่อว่าสตาร์แมทฟังดูเท่นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการทำจรวดมิสไซล์แต่มันจะไม่ปล่อยกัมมันตรังสี จึงนำไปใช้งานในการพัฒนาที่ดินหรือว่าใช้เพื่อเป็นการสันตินั่นเอง
อ๋อก็เลยไปใช้สร้างเขื่อน
อืม ที่ผ่านมาจุดนี้ที่เรียกว่าด้านหลังของญี่ปุ่นนี่ภูเขาตอนกลางจะกักลมอุ่นของมหาสมุทรแปซิฟิกเอาไว้ ด้วยการจัดเรียงยอดเขาก่อนสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนอากาศก็จะอุ่นขึ้นแล้วก็มีน้ำสมบูรณ์ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อย
แต่ผู้กองครับ จากที่นี่ไปสี่ร้อยกิโลเนี่ยเราจะขนไปได้ยังไงครับ
ๆไม่ต้องห่วงแล้ว เราเตรียมแผนไว้แล้ว
ผมกลับมาแล้วครับ
ขอบใจมาก
นี่ค่ะ
แล้วก็เรื่องรายละเอียดของการขนส่งล่ะ
ขอโทษนะครับ รายงานแจ้งว่าที่น้ำท่วมริมฝั่งในอ่าวโตเกียวเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดครับ
ฝีมือของสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ
ครับ หัวหน้าครับซิกรัตบุกอ่าวโตเกียวครับ
อะไรนะ
สัตว์ประหลาดมาแล้ว
ช่วยด้วย
เร็วเข้าครับเร็วเร็วเข้า เร็วรีบวิ่งเร็วเข้าเร็ว
เร็วเข้ารีบหนีเร็วเข้า
โกอุยโนะโอกะรีบหลบไปก่อนนะ เรื่องยักษ์จะมาแล้ว
เมฟสตาร์ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยอ่ะ
รู้สึกว่าจ้องเล่นงานอุลตร้าแมนอยู่นะ
หน่อย ไปช่วยอุลตร้าแมนกันเถอะ
ค่ะ
ไอออนของรังสีสเปเซียม ประกอบไปด้วยอลูมิเนียม สามพัน โครเมียม แปด ไมโคร ช่วงที่เตะใช้กำลังถึง หนึ่งร้อยห้า จี มากกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีก เราไม่มีอะไรประกันได้เลยว่าแบล็คคิงจะชนะมันได้นะเนี่ย จะต้องหาจุดอ่อนของอุลตร้าแมนให้ได้อีกจุดหนึ่ง
โก
คุณโก
โอ้ เป็นไงบ้างอะ
เกือบไม่รอดแล้วล่ะครับ
โอ้
คลื่นสงบลงมากแล้วนะคะ เมื่อกี้เหมือนกับความฝันเลย
น่าแปลกนะที่สัตว์ประหลาดในอดีตโผล่ขึ้นมาเหมือนผีแบบเนี้ย
มันชักจะยังไงยังไงแล้ว เหมือนกับมันมาเพื่อทดสอบกำลังของอุลตร้าแมน ทำไมกัน
คุณนะครับ
อืม
ดูเหมือนว่าแมทกำลังเตรียมขนส่งสตาร์แซดกันอยู่ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
รับทราบ ถ้างั้นต้องรบกวนด้วยนะครับ
รับทราบ เอาละประจำที่ได้ละ
ค่ะ
เอาละ
โกขับนำไปก่อนเลย
ครับ
ป่านนี้หัวหน้าน่าจะกลับมาแล้วนะ
นี่อิบุกิพูดไม่มีสิ่งกีดขวางบริเวณนี้ออกเดินทางได้
รับทราบ ไปได้ หน่วยแมทเริ่มลำเลียงซาตานแซดระเบิดอานุภาพสูงแล้ว
จุดหนึ่งสองศูนย์ทุกอย่างปกติ
รับทราบ
จุดหนึ่งสองห้าทุกอย่างปกติ
รับทราบ
เซียโกรัสกับเบมสตาร์ สัตว์ประหลาดในอดีตมาเพื่อทดสอบกำลังของอุลตร้าแมนเหรอ บ้านะ
โก แฟนนายสบายดีไหม
ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องมาไกลหรอกที่ว่าชื่ออาคิจังไง สาววัยยี่สิบก็จะค่อยๆเปล่งปลั่งขึ้น จะต้องเป็นภรรยาที่ดีได้แน่เลยล่ะ
<laughs> ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ฮะ ฮะ สัตว์ประหลาดนี่
เอาระเบิดถอยออกมาก่อนมันอันตราย
ครับรับทราบ
ฮะ เฮ้ยทำใจดีๆไว้
คุณ คุณ นี่คุณ
ไม่ทันแล้วล่ะเขาตายแล้ว
ฮะ
มันวางแผนเอาสัตว์ประหลาดมาเป็นนกต่อนี่เอง
โอ้ สัตว์ประหลาดหายไปแล้ว
อิบุกิพูด รถขนส่งมุ่งหน้าไปทางใต้จุดห้าหนึ่งเจ็ด รีบไปตามเดี๋ยวนี้
รับทราบไปไปเลย
ครับ คุณโอกะ ให้ผมขับเองครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครขโมยไปเพื่ออะไรกันแน่นะนี่นะ
แต่ที่แน่ๆก็คือมีการวางแผนไว้ก่อน
ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่
มนุษย์ต่างดาว
เมื่อกี้ผมเห็นแวบหนึ่ง มันเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่
ถ้าหากว่าซาตานซัดตกอยู่ในมือของมนุษย์ต่างดาวแล้วก็
ๆใช่แล้ว เป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาว ที่ส่งซิกรัตออกมา ก็เพื่อหาทางกำจัดอุลตร้าแมน ถ้ามันทำสำเร็จต้องเป็นภัยแน่
ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแมทอีกต่อไปแล้ว ที่เหลือก็คือจะกำจัด อุลตร้าแมนยังไง อืมดูจากท่า อืม เอ๊ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้แล้ว โกมารักผู้หญิงคนนี้ ถ้าใช้ผู้หญิงคนนี้ เจ้าโกโอ้ไม่ อุลตร้าแมนจะต้องเสร็จเราอย่างแน่นอน ทีนี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
เส้นนี้ดีไหมนะหรือว่าเอาเส้นนี้ดี
คือเขาเป็นคนแบบไหนฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่ตัวสูงแล้วก็หล่อ
ว้าว
ใจดีและมีน้ำใจ
อ่า
แต่ก็มักจะมีงานยุ่งอยู่เสมอ
อืม
แต่ว่าเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ
โอ้สเปคเลยอ่ะ
早く来い来いお正月。ララララララ。
จะทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะ บอกให้ปล่อยยังไงล่ะ จะทำอะไรอ่ะพี่คะ พี่คะ ช่วยด้วย
หยุดนะ เอา
นี่นายหยุด พี่คะ
เธออ่อนแอมาก
อากิจัง
อย่าส่งเสียงดังไปนะครับ
ครับ คุณสกตะ
ชนแล้วก็หนีไปเลยครับ ถึงมาทันก็สายไปซะแล้ว
แล้วคนร้ายล่ะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า ตั้งใจชนครับ
ตั้งใจชน
ครับ
ผมจะ ผมจะหาคนร้ายให้พบ แล้วจะต้องแก้แค้นให้กับพวกพี่ให้ได้เลย
ฮะ อาคิจัง ใครเป็นคนทำ ผมไม่ปล่อย ไม่ปล่อยมันไว้เด็ดขาด
มนุษย์ ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว อาคิจัง เข้มแข็งเอาไว้นะ ปีใหม่เราจะไปเล่นสกีกันไง คุณต้องไม่เป็นไรนะ อาคิจัง อาคิจัง
พี่ครับ
ให้ฉันจัดการเถอะฉันจะเลือกเส้นที่ดีที่สุดเลย
พี่ครับ
ตอนนี้เจ้าโก มันคงเจอมรสุมอย่างหนัก ตอนนี้เราต้องชนะแน่ ส่งแบล็คคิงออกไป
ครับโกพูด
สัตว์ประหลาดปรากฏตัวที่เขตเอในโตเกียวขอให้รีบไปที่นั่นด่วนค่ะ
รับทราบ คอยพี่อยู่ที่นี่นะ ดีละ
อุลตร้าแมน ชีวิตแกมาถึงจุดจบแล้ว
เป็นอย่างที่คิดเลย มันศึกษาการต่อสู้ของเรา เพื่อที่จะฝึกมาเอาชนะเราให้ได้ แต่ว่าเราไม่ยอมหรอก เราจะต้องแก้แค้นให้สองพี่น้องนั่นให้ได้
เมสเหล็กก็ทำอะไรไม่ได้ รีบกลับมาแล้ว
ดวงอาทิตย์โปรดมอบพลังงานด้วย ได้โปรดเถอะ ดวงอาทิตย์ได้โปรดมอบพลังงานด้วย ฉันจะแพ้อยู่ตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาด
อุลตร้าแมนต้องการพลังงานมาเสริม แต่ว่าอุลตร้าแมนในตอนนี้ไม่สามารถใช้พลังแสงอาทิตย์ในยามเย็นมาเป็นพลังงานได้
หัวหน้าครับอุลตร้าแมนเข้า
อุลตร้าแมน สู้เขาอุลตร้าแมน
สู้เขา อุลตร้าแมน
ฮะอุลตร้าแมน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรกัน
มีอะไรเหรอ
อุลตร้าแมน
ไปดูดิไปดูดิ
ยังไงกัน มันยังไงกัน
อุลตร้าแมนนี่นะ
อุลตร้าแมนได้ถูกเราชาวดาวนักเคิลกำจัดแล้ว อุลตร้าแมนตายไปแล้ว
ตายแล้วอุลตร้าแมนน่ะเหรอเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ตายแล้วอุลตร้าแมน อย่าตาย
อย่าตายนะอุลตร้าแมนอย่าตายนะ
อุลตร้าแมนของเราได้ตกเป็นเหยื่อแผนสังหารของมนุษย์ดาวนักเคิลแล้ว ท่ามกลางความมืดนี้จะเป็นสุสานของอุลตร้าแมนเหรอเนี่ย ติดตามตอนต่อไป